ใช่ค่ะ ก็เพิ่งสดๆร้อนๆเลยค่ะ เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A กันค่ะ ติดกันทั้งบ้านเรียบร้อยเลยค่ะ
คือเป็นกันหมดทุกคนเลย
เว้นคนนี้กับคนนี้ค่ะ ใช่ วันนี้ที่พี่ออมไม่มาก็ป่วย
อันนี้เริ่มต้นจากใครก่อนฮะ
เริ่มจากอะไรอะ
อะไร
อะไรอะ
เอาก็เด็กโซเชียล ก็เด็กโซเชียล
เริ่มจากออก้าก่อนค่ะ
เอ้ยออกัสหลังๆเลย
เออใครก่อนว่าเหรอ
เอาเกตติดเพื่อนก่อน ออเกตแล้วก็ออกูดแล้วก็
อ๋อ เกเป็นด้วยเหรอ
เป็น
เกไม่ได้เป็น
ออเกตเป็นหวัด
เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
โอเคเป็นวัน
เดี๋ยว
แม่อันนี้อยู่บ้าน
เอา
แม่ออเก
เดียวกันหรือเปล่าแม่
เออลืม
ตเป็นหวัด
แล้วสรุปคือได้เป็นจริงไหม
โอ้
จริง
ตาย
แม่อันนี้อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
สัมภาษณ์กันงงๆแล้ว
อ๋อก็เป็นด้วยเหรอเป็นด้วยเหรอ
เป็น
เป็น
เกไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่
ป่ะคะ
เขาไม่ได้เป็นเกอย่าให้แม่งงดิ
เออ พอเถอะเลิกสัมภาษณ์เถอะ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
ใช่ใช่คนเนี้ยเขาก็ไข้หวัดสายพันธุ์เอแต่ว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาไข้สูงแบบ40ประมาณวันครึ่งแล้วยังไม่ลงก็เลยมีอาการแบบชัก พอชักปุ๊บเราอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีคุณหมอก็เลยแบบนั้นขอจับสแกนสมองได้ไหมเพราะปกติไม่ควรจะชักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สแกนสมองแล้วก็รอดูอาการก็ตกใจใจหายเหมือนกันค่ะครั้งแรกในชีวิต
แล้วคือต้องบอกว่ามันเป็นไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนฤดู
ตอนออกูดทำมันรู้สึกยังไง
ทีแรกเราคิดว่าเป็นโควิดไงติดกันทั้งบ้านแล้วกูเพราะมันเริ่มจากทยอยทีละคนทีละคนทีละคนมาไงปรากฏว่าเฮ้ยคนแรกอาการโควิดเป๊ะเลยแต่ดันไม่เป็นไข้หวัดใหญ่ตอนหลังก็ทยอยติดไข้หวัดใหญ่กันสบายสนุกสนานทั้งบ้านเลยฮะ
ค่ะ
เห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ฉีดวัคซีนกันหมดแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ฉีดแล้ว
วัคซีนหมดวัคซีนหมดใช่ใช่ฉีดกันทุกอย่าง
ฉีดแล้วค่ะเราอาจจะไปโดนเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเราอาจจะนอนน้อยด้วยพอดีปิดเทอมก็เที่ยวกันสุดฤทธิ์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ล่าสุด
พอสแกนแล้วเป็นยังไง
เรียบร้อยแล้วค่ะไม่ก็
ตอนนี้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจอะลองดูไหมล่ะ
<laughs>
อาการ
<laughs>
ณตอนนี้ไม่มีผลกระทบอะไรค่ะไม่ได้
เป็นยังไง
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีอะไรก็คือเป็นจากการที่เป็นไข้ มาจากการเป็นไข้สูงค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับพี่ตูนที่น้องป่วยและชักอะไรเงี้ย
ครั้งแรกของออกู๊ด ใช่ๆ
ใช่ใช่
ครั้งแรกของครอบครัวที่มีความรู้จักเรื่องอาการชักนี่คือเขาคนแรกเลยค่ะ
ณตอนนั้นน่ะ
ความรู้สึกแม่เราตกใจหรือว่าเรามันเป็นสิ่งที่
เป็นไงบ้าง
โอ้โฮ
ใหม่
ตกใจเลยค่ะเพราะว่าชักต่อหน้าเราอะ แล้วเราก็นั่งอยู่ในห้องปลายเตียงแล้วเพราะเราเห็นเราเช็ดตัวเขาอยู่กับพยาบาลอยู่แล้วแล้วเห็นพร้อมกันเลยดีที่มันเห็นพร้อมทั้งพยาบาล ใช่แล้วอยู่ที่โรงพยาบาลพอดีก็ดีที่ใกล้มือหมอมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ควรเกิด
น่ากลัวเนอะ น่ากลัวถ้า
ณตอนนั้นคุณหมอบอกไหมคะว่าถ้าสมมติว่า
ออกูด ตอนออกูดชักมันรู้สึกยังไงอะไม่ได้
มาช้าหรือว่าไม่ได้เห็นว่าน้องชัก ระวัง
ใช่ใช่ค่ะคือถ้ามันจะมีอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดบางทีชักแล้ว
ก็หนักหนัก ขึ้นสมอง
แล้วหายแล้วคือแล้วไม่แล้วก็ไม่มาตรวจแล้วหรืออะไรเงี้ยอันตรายจะมีค่ะมันจะมีตามมาใช่
แล้วมีนะที่เขาบอกว่าชักแล้วขึ้นสมองไง พวกมัน
ใช่
เชื้อ
เด็กๆกับบางทีเด็กแบบ
ใช่
ห่างไกลโรงพยาบาลพ่อแม่ก็คิดว่าโอ้คงเดี๋ยวก็คงหายอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยอันตรายนะฮะหมอบอกเลยว่า ถ้าเกิดอาการมีไข้ปุ๊บเนี่ย อย่าสงสัยหรืออย่าลังเลหรือคิดว่ามันจะหายเอง อันดับแรกต้องถึงมือหมอก่อนนะฮะจะเป็นหรือไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งปลอดภัยสุดฮะ
ใช่
อย่างนี้พอชักแล้วถ้ามาไม่ถึงมือหมอหมอบอกว่าอาการจะเป็นขั้นไหนอะไรยังไง
ขึ้นสมองไง
แต่ก
ใช่ไหมที่มัน็ชักขึ้นสมองอ่ะ
ใช่แต่ว่าอย่างของออกู๊ดอะชักแล้วเราก็ถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยคุณหมออยู่ใกล้มือหมอก็เลยขอสแกนสมองแต่เขาบอกว่าดีแล้วที่อยู่ที่โรงพยาบาลถ้าเกิดบางทีปล่อยไว้มันอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่อไปจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้เรียกว่ามีภูมิกันทั้งบ้านแล้ว
ครบเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหลือภูมิแล้วนะ
ใช่ใช่
พุทธโอเคไหมครับเราโอเคยัง
โอเคไหมครับ
เออโอเค
แข็งแรงยัง
โอเคคร
คัรับ
บ แต่คนที่ยังตอนนี้ยังมีคนที่ยังไม่เป็น
เหลือคนนี้
ก็เหลือออเกรสที่ยังไม่เป็น
ยังไม่ได้เป็นค่ะ
โอเคเป็นหวัดแล้ว
เพราะ ออ
แล้วมันคนละโลกกันลูก
ออเกรสเขาแข็งแรงแข็งแรงสุดๆ
ก็น่าจะแข็งแรงดูแต่
ส่วนมากคนแข็งแรงจะไม่ค่อยเป็นใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ออเกสอยากเป็นไหม
ใช่
เออ
ลูก
อยากเป็นไหมคะ
เราเหลือคนเดียวในบ้านทำไมอ่ะ
เอาเกต
ไม่อยากเป็นออเกรสไม่อยากเป็น
เดี๋ยวมันตก รู้แต่เขาผอมลงแก้มลดยุบแล้วนะ
ผอมลงค่ะตามวัยค่ะ
เขาอดนมไง ตอนนี้เขาอดนม
อยากยืนตรงนี้เกสขยับไปหาพี่ปุ้นหน่อย
แล้วก็เล่น
ใช่
เล่นเล่นวันเวด้วยใช่ไหม
ไม่นะไม่นะ
ฮะ
เกสเล่น
ไม่นะ อย่านะ
หรือว่าเราจะสวยขึ้น
เออพี่
เราเป็น
อ๋อ
กล้าอยาก
สาวขึ้น
ไม่อยากยืนอ่ะ
ด้วยตามวัยด้วยแล้วก็เป็นธรรมดาค่ะหยุดนมเพื่อไม่ให้กินนมกลางคืนแล้วฟันผุ
อ่า
เพราะว่ากินนมแล้วไม่แปรงฟันแล้วกินทีประมาณเป็นแกลลอนมันไม่ควรเกิด
เออ
ไม่ควรเกิดกับเด็ก
ใช่เออตกลงกินนมเป็นแกลลอนไหมคะ <laughs>
อย่างช่วงแรกๆที่งดน้องมีแบบว่างอแงไหมพี่
งอแงไหม
ไม่ค่ะเรามีทริคเลยค่ะเพราะว่าเขาโดนถอนฟันเลยค่ะ
ไม่
พอถอนฟันปวดเองเจ็บเองเขาก็บอกเลยว่าเขาจะไม่กินนมตอนกลางคืนอีกแล้ว
เออ แล้วออก
ก็เลยได้ร่างนี้มา
แต่ออเกสเก่งนะถอนฟันเองได้ด้วยใช่ไหมคะ นี
นี่
เป็นไง่ล่ะ
ไงล่ะเจ๋งล่ะ
ฟันถอนเองทุกซี่นะคนเนี้ย สุดยอดเลยเก่งเก่งคนนี้เก่ง
ดึง ดึง
อะไรนะ ความแข็งแกร่งใช่ไหมออก
หรือว่าตอนนี้ลดลงแล้วเพราะเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนที่มีพละกำลัง
คือใช่เขาอาจจะเป็นตอนนั้นเขาเนื้อเยอะไง เขาตกบันไดตกเก้าอี้ตกอะไรเนี่ยไม่เจ็บตัวจะเด้งกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนื้อเยอะ เออเหมือนออก้าเหมือนกันออก้าก็จะเนื้อเยอะกระดูกเยอะเวลาตกอะไรเงี้ยจะโอกาสจะเจ็บยากใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่แน่แล้วนะผอมลงแล้วเนาะใช่ไหมเกส
สวยขึ้น
ได้ไหม ยิ้มให้พี่ดูหน่อยเร็ว
สวยแล้วไหนยิ้มยิ้มที่สวย
มองไม่เห็นเลย
ใช่ไหมฮะไหนดูฟันดิดูฟันที่
ยิ้มไหนโชว์ฟันนี้
ดูฟันดิ
ถอนเองแง่
เอ อมองไม่เห็นเลย
<laughs> มองไม่เห็น
อ่ะส่วนอีกคนนึง
พี่ก้าอ่ะ
แล้วขอยืนข้างหน้า
การแข่ง
อ่ะมามามา
เออออก้ายืน
กีฬาของเขาเราต้องระมัดระวังแค่ไหนเพราะว่า
ขอพอ
ยิ่งแข่งเยอะก็ยิ่งมีอุบัติเหตุเยอะตรงนี้พ่อแม่เราคุยกันไหมหรือว่ามันคุย
ขอ
เออคือจริงๆแล้วเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมัน
เก๊เก๊เธอมา เก๊มาไหมอุ้มมา
ในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะเวลาแข่งเนี่ยเขาก็ต้องสุดกันทุกคนนักแข่งต้องสุดกันทุกคนเพราะฉะนั้นการเกิดอุบัติเหตุนะมีโอกาสที่เกิดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะฝึกซ้อมมาได้ดีแค่ไหน
แม่อุ้มไหวเหรอ
ตอนนี้เขาก็เริ่มเข้าตารางซ้อมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีกประมาณ2 เดือนออก้าก็ต้องเป็นตัวแทน
ทำตัว
นักกีฬากรุงเทพมหานครไปแข่งชิงแชมป์เยาวชนแห่งชาตินะฮะที่กำลังจะเริ่มนี้ตอนนี้ก็เริ่มใช่ไหมเริ่มยังครับ
อ่ะ
ยังครับ
เอ้า
เอา <laughs> เฮ้ยตอบให้ตรงกันหน่อยดิเพื่อนโอ้โห ฮะ อันนี้แข่งที่จังหวัดอะไรนะจูน
สู่สวรรค์นครเอ้ยอะไรวะนครสวรรค์
นครสวรรค์นะกีฬาเยาวชนแห่งชาติปีนี้จะจัดที่จังหวัดนครสวรรค์
เออ
นะฮะเดี๋ยวชาวนครสวรรค์เตรียมตัวเชียร์กันได้เลยนะครับ
พร้อมครับ
ซ้อมยังครับ แล้วซ้อมยังครับ
ยังครับ
อย่าเท้าเอวอย่าเท้าเอวอย่าเท้าเอวมองนี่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 
จริงๆเราระวังเรื่องอุบัติเหตุยังไงบ้างก้า เวลาแข่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ระวังครับ
กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหมไม่กลัว
กลัวไหมกลัวไหมเพราะว่าแต่ละภาพที่มันออกมา
มองนี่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 
กลัวไหมครับ
เกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่กลัวครับ
ไม่ถามไม่
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
น่าเกลียด
ก็ดูดิหน้าเล็กลงไปเลยหน้าเล็กลงเห็นป่ะ
อ๋อ
หน้าเปลี่ยน
ตามวัยด้วยแหละค่ะก็ค่อย
แล้วออก้าตอนนี้ออก้าหน้าเปลี่ยนไหม
ไม่
ไม่แล้วหล่อขึ้นป่ะครับ
มีแฟนแน่เลยอ่ะถ้าหลอกขึ้น
<laughs> เออ
มีแฟนแน่เลย
ๆไม่มี
เอามา
ไม่มี
เอาครับ
มีข้อตกลงไหมคะกับคุณพ่อคุณแม่ว่ารอบนี้ชนะแล้วจะได้อะไร
เกมรอบนี้จะเอาอะไร
อ่ะพูดเลย
บอกไว้ก่อนเร็วเดี๋ยวพี่เป็นพยานให้
ที่อยู่ใน YouTube คุณพ่อไม่สามารถลืมได้
ออก้าจะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
โอ้
โอ้โห
ยเดี๋ยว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 
ขอแต่ละอย่าง
ไม่อนุญาตเหรอแม่
นี่ทีหลังเนี่ยทีหลังอะขอทางนี้ดิการกีฬาแห่งประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยอัดฉีดออก้าหน่อยนะครับ
ยัง
ช่วยอัดฉีดออก้าเหมือนกีฬาประเภทอื่นๆได้ไหมครับอย่างเงี้ย นะบอกเขาไป
เรียกว่าอย่างทุกวันนี้เพื่อนๆก็คือออก support เองหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
ส่วนมากก็สปอนเซอร์ครับอย่าง King Power อย่างสปอนเซอร์ที่น่ารัก หลายๆอันก็เขาก็มาช่วยกันนะฮะ
เจะพูดเร็ว
ก็ออก้าก็สามารถแข่งแล้วก็มีเงินเก็บ ในธนาคารได้อะไรจากการแข่งขันนะครับก็ตอนนี้ก็ขาดอย่างเดียวก็รอเงินอัดฉีดจากการกีฬาแห่งประเทศไทยอะครับผม
อ่า
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ทรงอย่าแบดแซดอย่าบ่อยเอาใหม่ทรงอย่าแบด
ดังๆหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
คำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไรครับ
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
ลองได้ไหมเราลองได้ไหม
อ้าว
เราได้ไหม
สามสี่
ก็ลองไม่ได้ก็ลองไม่ได้
สามสี่ส่งยังแบด
อ่ะแต่ได้มา
แซดยังบ่อย
ไม่
เอาใหม่
พอเหอะพอเหอะ
หนึ่งสองสามส่งยัง
เออ
พอแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ